กับสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรอต่อต่อชาแนล กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเหลิมก็มีเมนูมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมและรับประทานไปนำกันคือเก่าครับ เป็นแนวกินอีสานบ้านเฮาพี่น้องมื้อนี้ แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค เบิ่งเปียง ใส่หนังก็ดอกเอาซื่อซะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง นึ่งใหม่ๆ มาครับ พี่ๆต่างประเทศ นอกประเทศ ในประเทศ ทุกผู้ทุกคนนะ มากินแกงผักขี้เหล็กนำบ่าวเหลิมพี่น้อง ตาแซ่บคือหยังนี่ เดี๋ยวสิลองชิมมันก่อน ขมอำลำไหม แซ่บอยู่พี่น้อง ขมดี เข้าท่า แล้วไก่ผม ขมดีแต่ไหนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเลยพี่น้อง พี่น้อง แซ่บ ขมดีแต่ไหนพี่น้องเอ้ย แกงผักขี้เหล็ก บรรยากาศเที่ยงๆคือเก่า ฟ้าครึ้มฝนครึ้ม คอกเป็ดคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สุดยอด พี่น้องครับ โอ้ แซ่บหลาย แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค สุดยอด ขมๆ เป็ดน้อยหัวจะลงได้ หมดนี่ฮอมเดือนบ่พี่น้อง อุ้ย บ่ทันฮอดครับ ช่วง 3 อาทิตย์เนี่ย บ่าวเหลิมซื้อเป็ดมาลงพี่น้อง ทางหลังนี่แหละเป็ด อีกหลายเดือนดอก อีก 4-5 เดือนจังสิได้กินไข่ครับ เป็นเป็ดไข่พี่น้อง เป็ดไข่ เป็ดไข่ 40 ตัว 50 ตัวครับ เลี้ยงไว้ได้กินไข่ คันเหลือก็จะขาย มื้อละแผงก็ได้ คันมันไข่ออก อย่างน้อยคันไข่มื้อละ 35 ตัวนี่ ก็ยังดีเลยพี่น้อง คันยืนพื้นมันดอก กิน พอได้ขาย เมื่อวานนี่ก็ขุดบ่อ ขุดบ่อปลา ปลาดุก ให้มันเลิกกว่าเก่า ว่าเนาะ ขุดไปแล้วล่ะตะกี้ แต่ว่าบ่าวเหลิมไปขุดลงอีกให้มันเลิกแม่นพี่น้อง ให้มันเลิกกว่าเก่าว่าเนาะ ให้มันอยู่น้ำเถาะ ว่าง่ายๆซะ แต่ก่อนมันบ่เลิกปานใด มันพอส่ำใดส่ำหนึ่งอะ บัดนี้ก็พอได้แล้วพี่น้อง จั่งค่อยจั่งเอาปลามาปล่อยลงซะเนาะ เลี้ยงไว้ก็พอได้กินอยู่ครับ หาเที่ยยามอยากเนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุกว่าซั่น ไว้แต่หมก ไว้แต่อ่อม ไว้แต่แกง ตากแห้งก็ได้กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกัน เฮ็ดปลาแดดเดียว ขมดีตัวไหน เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเหลิมกะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนนอกจากกันก็อย่าลืมครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับพี่น้อง ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่สิเข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมด้วยครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินบ่สุภาพ เว้าบ่ม่วน กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้าบ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับผม